ทำไม จิตเราถึงหยุดนิ่งไม่ได้ ธรรมบรรยายของสมเด็จพระญาณสังวร สำหรับธรรมบรรยายในคลิปนี้ จะเปรียบเทียบให้เราเห็นว่า จิตที่ยังไม่ฝึกย่อมดิ้นรน ไม่อยู่นิ่ง เพราะยังติดอยู่กับความอยาก ความยึด และกิเลสที่เราสร้างขึ้นเองโดยที่เราไม่รู้ตัว และเรา จะมีวิธีคลายมันออกไปได้อย่างไร เรามารับฟังกันครับ ธรรมบรรยายของสมเด็จพระญาณสังวร ในการอบรมกรรมฐาน เรื่องบ่วงจิต ณ สถานวัดธรรมนิเวศ วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2526 เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย บัดนี้ จะแสดงธรรม เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติอบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจนอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม ธรรมนั้นแบ่งออกเป็นสอง คือสัจธรรม ธรรมที่เป็นความสัตย์ความจริง และศาสนธรรม ธรรมที่เป็นคำสั่งสอน พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้สัจธรรม ธรรมที่เป็นความสัตย์ความจริง ดังที่ได้แสดงไว้ในปฐมเทศนา ก็คืออริยสัจทั้งสี่ อันได้แก่อริยสัจ ความสัตย์จริงที่พระอริยะพึงรู้ หรือที่ทำผู้รู้ให้เป็นพระอริยะ หรือที่พูดกันง่ายๆว่า สัจจะเป็นอริยะ สัจจะที่เป็นอริยะคือประเสริฐ หมายถึงจริงแท้ อันได้แก่ทุกข์ ทุกขสมุทัย เหตุเกิดทุกข์ ทุกขนิโรธ ความดับทุกข์ และมรรคทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ แล้วก็ทรงแสดงสั่งสอน คำสั่งสอนของพระองค์ก็สั่งสอนในสัจธรรมที่ทรงตรัสรู้นั่นเอง เรียกว่าศาสนาหรือศาสนา ที่แปลกันว่าคำสั่งสอน เพราะคำสั่งสอนแสดงสัจธรรม ฉะนั้น จึงเป็นธรรมขึ้นอีกเรียกว่าศาสนธรรม ธรรมคือคำสั่งสอน ศาสนธรรม ธรรมคือคำสั่งสอนนี้ เพราะเป็นคำสั่งสอนที่แสดงสัจธรรม ธรรมที่เป็นความสัตย์ความจริง จึงเป็นอมตะวาจา วาจาที่ไม่ตาย เป็นวาจาที่ดำรงอยู่ ดำรงความสัตย์ความจริงอยู่ทุกกาลสมัย และศาสนธรรมของพระองค์นั้น ได้ตรัสเอาไว้ว่า พระองค์ทรงแสดงเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรม ที่ควรรู้ควรเห็น ทรงแสดงธรรม มีเหตุอันผู้ฟังอาจตรองตามให้เห็นจริงได้ ทรงแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ อันหมายถึงว่า กำจัดข้าศึกคือกิเลสได้จริง สมจริงตามที่ทรงสั่งสอน เป็นข้อที่ใครๆจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เป็นข้อที่งดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด แสดงพรหมจรรย์คือศาสนา อันหมายถึงทั้งที่เป็นคำสั่งสอน ทั้งที่เป็นการปฏิบัติ ทั้งที่เป็นผลของการปฏิบัติ ที่บริสุทธิ์คือไม่มีผิดพลาด ถูกต้องทั้งหมด ที่บริบูรณ์คือไม่มีบกพร่อง สมบูรณ์ทั้งหมด พร้อมทั้งอรรถคือเนื้อความ พร้อมทั้งพยัญชนะคือถ้อยคำ อันรวมเข้าในคำว่า งดงามในเบื้องต้น ในท่ามกลาง และในที่สุดนั้น อันหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นความสัตย์ความจริง แต่เมื่อไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ตรัสแสดง ทั้งเมื่อไม่ถึงกาลที่จะควรแสดง ก็ไม่ตรัสแสดง ต้องเป็นความสัตย์ความจริงด้วย เป็นประโยชน์ด้วย และต้องด้วยกาละคือกาลเวลา หรือเรียกรวมว่า ต้องด้วยกาลเทศะ จึงจะตรัสแสดง เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่า ธรรมที่ทรงสั่งสอนเป็นสัจจะ คือเป็นความสัตย์ความจริงที่เป็นประโยชน์ และเป็นธรรม คือเป็นความจริงด้วย และเป็นความถูกต้องด้วย ฉะนั้น พุทธศาสนาจึงเป็นข้อที่สมควรที่จะสดับตรับฟัง สมควรที่จะได้พิจารณาไตร่ตรอง ให้มีความเข้าใจ และสมควรที่จะรับมาปฏิบัติ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็จะบรรลุถึงประโยชน์ ที่เป็นทิฏฐธรรมมิกถะ ประโยชน์ปัจจุบันบ้าง สัมปรายิกถะ ประโยชน์ภายหน้าบ้าง ปรมัตถะ ประโยชน์ที่เป็นอย่างยิ่งบ้าง ซึ่งเป็นส่วนผล และทั้งได้ชื่อว่าประพฤติธรรมที่ควรประพฤติ เพราะเป็นความสัตย์ ความจริง เป็นความถูกต้อง อันจะเป็นเหตุให้ประสบประโยชน์ดังที่ตั้งใจจะได้จะถึง นี่แหละคือตัวปาฏิหาริย์ของธรรม ที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ในการที่จะรับมาปฏิบัติ ก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยความเป็นผู้มีศรัทธา ในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และปัญญา คือความรู้ความเข้าใจอันถูกต้องในธรรมที่ทรงสั่งสอนนั้น เมื่อเป็นดังนี้ การปฏิบัติจึงจะเรียกว่าเป็นธรรมานุธรรมปฏิบัติ คือปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เพราะการปฏิบัติธรรม ถ้าหากว่าปฏิบัติไม่สมควรแก่ธรรม แต่ไปปฏิบัติให้ผิดไปตามโลก อันหมายถึงบุคคลทั้งหลายส่วนใหญ่ในโลก หรือว่าให้ผิดไปตามความเห็นผิดของตน การปฏิบัติธรรมนั้นก็ไม่สมควรแก่ธรรม ก็ไม่สำเร็จประโยชน์ ต่อเมื่อไม่ปฏิบัติให้ผิดไปตามโลก ไม่ปฏิบัติไปตามความเห็นผิดของตน แต่ว่าใช้ศรัทธาคือความเชื่ออันถูกต้อง คือเป็นความเชื่อที่เป็นญาณสัมปยุต ประกอบด้วยญาณคือความหยั่งรู้ ทั้งประกอบด้วยปัญญา คือความรู้ความเข้าใจอันถูกต้อง ดังนี้แล้ว การปฏิบัตินั้นจึงชื่อว่าการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญของผู้ปฏิบัติทุกๆคน เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องปลูกศรัทธา คือความเชื่ออันถูกต้อง ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อันเรียกว่าศรัทธาคือความเชื่อในความตรัสรู้ของพระองค์ เรียกว่าเชื่อปัญญาของครู เมื่อเชื่อปัญญาของครูแล้ว ก็จะทำให้ตั้งใจ ฟังคำสั่งสอนของครู ทำความเข้าใจไว้ก่อนว่าคำสั่งสอนของครูนั้นถูกต้อง เพราะครูเป็นผู้ที่รู้จริง เมื่อรู้จริงก็ต้องถูกต้อง แม้ว่าจะยังไม่เข้าใจ เพราะยังไม่ได้ปฏิบัติให้ได้ให้ถึง ก็ทำศรัทธาคือความเชื่อไว้ก่อน เหมือนอย่างคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทรงสั่งสอนถึงเรื่องกรรมและผลของกรรม ทรงสั่งสอนถึงโลกุตตรธรรม ธรรมที่เหนือโลก คือมรรคผลนิพพาน แม้ว่าจะยังไม่ได้ญาณ หรือปัญญารู้อดีต รู้อนาคต รู้ปัจจุบัน อันจะยังทราบถึงผลของกรรมได้ และยังไม่ได้บรรลุถึงมรรคผลนิพพาน อันเป็นโลกุตตรธรรม เพราะยังอยู่ในโลก ยังอยู่ในโลกิยะ คือสิ่งทั้งหลายที่พัวพันอยู่ในโลก ก็ทำความเชื่อเอาไว้ก่อน ว่ากรรมและผลของกรรมมีจริง ตามที่ทรงสั่งสอน และโลกุตตรธรรม และมรรคผลนิพพานมี ดังนี้เป็นศรัทธา แต่ศรัทธาความเชื่อดังนี้เรียกว่าเป็นอธิโมกข์ คือน้อมใจเชื่อไปก่อนโดยที่ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นด้วยตนเอง แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณ คือความพิจารณาให้เกิดความหยั่งรู้ ไปโดยลำดับตามเหตุและผล เพราะว่าเมื่อพิจารณาตามเหตุและผลโดยลำดับแล้ว ย่อมจะทำให้ได้ความรู้ความเข้าใจอันถูกต้อง อันเป็นตัวปัญญาไปโดยลำดับ และเมื่อได้ปัญญาไปโดยลำดับแล้ว ก็จะทำให้ความเชื่อที่เป็นศรัทธานั้น เป็นญาณสัมปยุต ประกอบด้วยญาณคือความหยั่งรู้ไปด้วย ก็เป็นอันว่า ต้องอาศัยศรัทธาและอาศัยปัญญาควบคู่กันไป แต่ว่าถ้าน้ำหนักไปในทางใดทางหนึ่งเกินไป คือหนักไปในทางศรัทธาคือความเชื่อเท่านั้น ไม่ใช้ปัญญาพิจารณา ก็จะกลายเป็นคนศรัทธาจริต คือมีความเชื่อเป็นเจ้าเรือน อันทำให้ขาดปัญญา หรือว่าถ้าจะหนักไปทางปัญญาเท่านั้น คือจะต้องรู้ต้องเห็นจึงจะเชื่อ ไม่เช่นนั้นไม่ยอมเชื่อ ก็จะกลายเป็นพุทธิจริต คือมีความรู้เป็นเจ้าเรือน เมื่อเป็นดังนี้ก็เป็นโทษเหมือนกัน เพราะว่าจะทำให้ไม่ยอมรับปฏิบัติในสิ่งที่ถูก อันตนเองยังไม่รู้ เพราะว่าอันความรู้ของแต่ละบุคคลนั้น เมื่อยังมีอวิชชาโมหะอยู่ ย่อมประกอบด้วยความรู้ผิดเข้าใจผิดอยู่อีกเป็นอันมาก แม้เพียงเป็นเรื่องที่พึงรู้ด้วยตาด้วยหูก็ตาม สิ่งที่ตาของตนเองยังไม่ได้เห็น และยังไม่ได้ยิน ไม่ได้ฟัง ก็ยังมีอยู่อีกเป็นอันมาก และอันที่จริงนั้น สิ่งที่ตนเองไม่ได้เห็น สิ่งที่ตนเองไม่ได้ยิน มีอยู่มากมายกว่าที่ได้เห็นกว่าที่ได้ยิน เพราะฉะนั้น จึงต้องมีการคิดกล้องสำหรับส่องสิ่งที่ละเอียดที่สุด ที่ตามองไม่เห็นให้เห็น หรือว่าใช้เครื่องสำหรับที่จะทำให้ได้ยิน สิ่งที่อยู่ไกลๆ ให้ได้ยินดังที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ลำพังความรู้ของตนเองไม่พอ จึงต้องอาศัยศรัทธาความเชื่อจากคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ในเรื่องนั้นๆ แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณ คือความพิจารณาไตร่ตรองไปตามเหตุผล ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ เป็นตัวปัญญาของตนเองขึ้นไปโดยลำดับ เมื่อเป็นดังนี้ ก็จะทำให้เกิดการปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงได้ทรงสั่งสอน ให้มีทั้งศรัทธาให้มีทั้งปัญญาดังกล่าว และทรงสั่งสอนให้ไต่ถามสอบค้น ในสิ่งที่สงสัย ในสิ่งที่มีปัญหา เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจอันถูกต้องยิ่งยิ่งขึ้นไป การไต่ถาม การค้นคว้า จึงเป็นสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัววิจิกิจฉา ซึ่งเป็นนิวรณ์ เป็นตัวกิเลสไปทั้งหมด ส่วนที่เป็นตัววิจิกิจฉา ซึ่งเป็นนิวรณ์นั้น เป็นไปในอีกลักษณะหนึ่ง เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนให้มีปริปุจฉา คือไต่ถาม ค้นคว้า สอดส่อง พิจารณาให้มีความรู้ ความเข้าใจ ในเมื่อไม่ต้องด้วยเหตุด้วยผลแล้ว ก็ยังไม่ยอมรับเชื่อถือคือปฏิบัติ ต่อเมื่อต้องด้วยเหตุผล จึงยอมรับนับถือปฏิบัติ เพราะว่าพุทธศาสนาที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ดังที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้น ว่าทรงสั่งสอนให้รู้ยิ่งเห็นจริง ในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น อันหมายความว่าเป็นข้อที่รู้ได้ และมีเหตุอันจะพิจารณาให้เห็นจริงได้ ทั้งที่มีปาฏิหาริย์คือปฏิบัติได้สมจริงดังที่ได้กล่าวแล้ว จึงไม่พ้นวิสัยของปัญญา ที่จะสอดส่องพิจารณา และเมื่อได้ปัญญาคือความรู้ความเห็นของตนเอง เป็นสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบขึ้นแล้ว นั่นแหละ จึงจะเข้าขั้นที่สามารถที่จะบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน อันเป็นโลกุตตรธรรมได้ เพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นสิ่งสำคัญในเบื้องต้น ศรัทธาอาจจะนำ แต่เมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไป ต้องให้ปัญญานำ แต่ก็ต้องอาศัยศรัทธาตามเหมือนกัน จึงจะบรรลุผลจนถึงที่สุด ตามที่ได้กล่าวดังนี้ เป็นข้อปฏิบัติที่พึงปฏิบัติทั่วไป และศรัทธาปัญญาดังกล่าวนี้ ไม่ได้เป็นศรัทธาปัญญาของบุคคลที่จะเป็นศรัทธาจริต หรือพุทธิจริต แต่เป็นปัญญาเป็นศรัทธาของผู้ปฏิบัติธรรมอันถูกต้อง ได้กล่าวแล้วว่า ในการปฏิบัติธรรมนี้ จิตเป็นสิ่งสำคัญ พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ในพระธรรมบทว่า พนุษนังจิตปลังจิตตัง ที่แปลความว่า จิตดิ้นรน กวัดแกว่ง กระสับกระส่าย รักษายาก ห้ามยาก ผู้มีปัญญาย่อมกระทำให้ตรงได้ เหมือนดังช่างศร ดัดลูกศร ปลาที่บุคคลจับยกขึ้นจากที่อยู่ก็คือน้ำ วางไว้บนบก ย่อมดิ้นรนฉันใด จิตนี้ที่บุคคลยกขึ้นสู่สมถะวิปัสสนา เพื่อละบ่วงแห่งมาร ก็ย่อมดิ้นรนฉันนั้น ดังนี้ ข้อนี้ตรัสสั่งสอนให้ทุกๆคนทราบ ภาวะของจิตสามัญ ซึ่งยังไม่ได้อบรมว่า จะต้องดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย รักษายากห้ามยาก และแม้ว่าจะยกจิตขึ้นสู่สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ก็ยังดิ้นรนอยู่นั่นแหละ คือดิ้นรนเพื่อจะกลับไปสู่บ่วงของมาร เพราะว่าที่ยกจิตขึ้นสู่กรรมฐานนั้น ก็คือยกจิตขึ้นจากบ่วงของมาร เหมือนอย่างที่ยกปลาขึ้นจากน้ำ วางไว้บนบกปลาก็ดิ้น เมื่อยกจิตขึ้นจากบ่วงของมาร จิตก็ย่อมดิ้น ปลาดิ้นก็เพื่อที่จะลงน้ำ อันเป็นความถูกต้อง เป็นคุณแก่ปลา แต่จิตดิ้นเพื่อที่จะไปสู่บ่วงของมาร เป็นความไม่ถูกต้อง เป็นโทษแก่จิต แต่ผู้มีปัญญาก็ทำจิตของตนให้ตรงได้ เหมือนอย่างช่างศรดัดลูกศร อันช่างศรดัดลูกศรนั้น ก็ตัดไม้มาจากป่า มาถากใสเอาเปลือกออก ทาน้ำมัน ย่างไฟ ใส่เข้าไปในง่ามไม้ ดัดไม้ที่คดที่งอ ก็จะตรงได้ ทำเป็นลูกศรได้ จิตก็เช่นเดียวกัน อยู่ในบ่วงของมาร อันหมายถึงว่าอยู่ในกามคุณารมณ์ทั้งหลายโดยปกติ เมื่อยกจิตขึ้นจากบ่วงของมารไปสู่กรรมฐาน ก็จะต้องถากเอาเปลือกออก กล่าวคือต้องอาศัยธุดงควัตรบ้าง อยู่ป่าบ้างเป็นต้น จะต้องทานน้ำมัน ก็คือจะต้องอาศัยศรัทธา อาศัยปัญญา จะต้องย่างไฟ ก็คือจะต้องใช้ความเพียร ทางกาย ทางวาจา ทางใจ จะต้องใส่เข้าไปในง่ามไม้ดัด ก็คือจะต้องใส่เข้าไปในสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานดังนี้ แต่แม้เช่นนั้น ในทีแรกก็ยังดิ้นอยู่ เหมือนอย่างปลาที่จับจากน้ำ วางไว้บนบกก็ยังดิ้นอยู่ ในคำอุปมาถึงปลานี้ มุ่งอุปมาจำเพาะให้เห็นในความดิ้นของจิต เทียบกับความดิ้นของปลา เพราะว่าเป็นธรรมดาของจิต เมื่อยังไม่ได้อบรมก็จะต้องเป็นอย่างนั้น ยังมีอุปมาอีกอย่างหนึ่ง ที่ท่านเปรียบเหมือนอย่างว่า ลูกวัวที่วิ่งซุกซน เจ้าของก็จับเอาเชือกผูกเข้าไว้กับหลัก ทีแรก ลูกวัวนั้นก็วิ่งไปทางโน้น ก็วิ่งไปทางนี้ แต่ว่าก็ไปไกลเกินเชือกไม่ได้ บางทีก็ต้องวิ่งวนหลักอยู่ และในที่สุดลูกวัวนั้นเหนื่อย ก็ต้องลงนอนพักอยู่ที่โคนหลักนั่นเอง ก็เปรียบเหมือนอย่างจิตที่ตั้งสติ ผูกไว้กับอารมณ์ของกรรมฐาน เช่นลมหายใจเข้าออก ทีแรกจิตก็จะวิ่งไปทางโน้นไปทางนี้ แต่เมื่อมีสติผูกอยู่ ก็จะวิ่งไปไม่ได้ไกล เพราะสติจะคอยดึงเอาไว้ และเมื่อสติไม่ขาด ในที่สุดจิตนี้เองก็จะนิ่งสงบอยู่ เหมือนอย่างลูกบัวที่นอนสงบอยู่ที่โคนเสา จิตก็จะนิ่งสงบอยู่ที่อารมณ์ของกรรมฐาน ที่ตั้งเอาไว้ เช่นในลมหายใจเข้าออก เหมือนอย่างว่านิ่งสงบอยู่ที่ปลายจมูก หรือที่ริมฝีปากเบื้องบน หรือที่ตัวจิตเองอันเป็นภายใน ลูกวัวเหมือนกัน ถ้าเชือกไม่ขาดก็วิ่งไปไม่ได้ไกล เหนื่อยก็ต้องนอนพักที่โคนเสา จิตก็ต้องสงบอยู่ที่อารมณ์ของกรรมฐาน และเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ก็จะได้ปิติได้สุขในกรรมฐาน จิตก็ไม่อยากจะวิ่งไปไหน เพราะสบายเสียแล้ว เมื่อสบายเสียแล้วก็ไม่อยากจะไปไหน อยู่กับอารมณ์ของกรรมฐานนั่นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อไม่ละความเพียรที่จะปฏิบัติแล้ว ย่อมจะได้สมาธิได้ปัญญา อันจะนำให้ปฏิบัติในธรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นประโยชน์เป็นธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ใจคนเรานะครับ ถ้าไม่ฝึก มันก็จะวิ่งไปหาของที่ชอบอยู่เรื่อยๆ ไม่เคยหยุดนิ่ง เหมือนกับปลาที่โดนจับขึ้นมาจากน้ำ มันก็จะดิ้นกลับลงน้ำทุกที การจะฝึกใจให้สงบไม่วุ่นวาย ต้องอาศัยทั้งความเชื่อในสิ่งดีๆ ศรัทธา และการคิดไตร่ตรองให้เข้าใจ ก็คือปัญญา แล้วลงมือทำอย่างจริงจัง ไม่ท้อถอย ถึงจะค่อยๆหลุดจากบ่วงที่ผูกใจเราไว้ แล้วใจจะเริ่มสงบได้จริงครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ